ให้ลูกค้าคลิกขวานะครับ แล้วเราก็เลือก property นะครับ จากนั้นเลือกที่ Change นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นตรงแปะดรีมแปดตรงนี้ให้เลือกตรงโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็มาหา ว่าโปรเจกต์ไอโปรแกรมของเราเนี่ย ดรีมของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าปกติมันก็จะขึ้นแหละนะครับ เราต้องเข้าไปหา path โฟลเดอร์นี้ เอาเป็นว่าพี่ไม่ได้ตรวจสอบว่าโปรแกรม ดรีมอยู่ไหนนะ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นอย่างนี้เราคลิกที่ Change แล้วก็เลือก ดรีมนะครับ อ่ะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟล์ก็จะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ เดี๋ยว ดูที่ path นะครับว่า ดรีมเราอยู่ตรงไหนนะ คลิกที่คลิกที่ ดรีมไป ไอคอนนะครับ ดรีมตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่ property นะครับ มันก็จะขึ้น path อยู่ตรงไหนนอ detail อันนี้ไม่ใช่นี่ อันนี้เป็นไฟล์ เนี่ยนะเอานี้นี่นี่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับไอคอนดรีมอันนั้นเป็นไฟล์นะครับ นี่ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรม ดรีมของเราอยู่ที่ ไดรฟ์ C นะครับ เอ็กซ์ แปดหก นะครับ แล้วก็ อ่า Macromedia นะครับ Dreamweaver แปด นะครับ .exe ทีนี้ไปดูใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง สมมติว่ามันเป็นไฟล์อื่นอยู่นะครับ สมมติว่า สมมติว่ามันเป็น Notepad หรือว่าเป็น อ่า เป็นโปรแกรมที่เราว่ามันไม่ขึ้นนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ คลิกขวานะครับ เลือก property นะครับ เลือกที่ Change นะครับ แล้วก็ เลือกที่โหมดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกที่ look for ตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่าโอเค แล้วก็เมื่อกี้เราไปที่อะไร ที่ได C นะครับ เมื่อกี้ได C แล้วก็ เอ็กซ์ แปดหก ไปไป Program Files เอ็กซ์ แปดหก นะครับ แล้วก็ Macromedia Macromedia ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดรีม แปด นะครับ แล้วก็เลือก ดรีมตรงนี้นะครับ แล้วก็ apply แล้วก็กดโอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ โอเคเนาะ